สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังอยู่กันกับ Podcaster ลูกหมีเช่นเคยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหถือเป็นสัปดาห์ที่ใครหลายคนนะคะยังอยากจะแบบตื่นสายอยู่เพราะว่าวันนี้เจ็ดกันยายนนะคะวันที่เราออกอากาศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะยังเป็นวันหยุดถือว่าเป็นวันหยุดที่เหมือนกับยาวดีเลย์ต่อเนื่องนะคะเนื่องจากว่าเราบอกว่าเอ้ยสงกรานต์ไม่ได้หยุดมาหยุดรอบสัปดาห์นี้ก็แล้วกันนะทำให้หลายๆคนเดินทางออกท่องเที่ยวเนาะเราก็มีเพื่อนหลายคนเลยแหละที่เดินทางไปเที่ยวนะส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นวันหยุดโอ้โหแบบจะตื่นเต้นมากนะเพราะว่าเราอยากจะใช้วันหยุดยาวเนี่ยในการเคลียร์กองงานที่แบบพะเนินมากนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เปลี่ยนไปคือทางมหาวิทยาลัยที่ตัวเองสังกัดเนาะสำหรับหนึ่งในองค์กรที่เราสังกัดเนี่ยเขามีการ outing นะคะก็คือใช้เหมือนกับกึ่งวันหยุดของราชการเนี่ยนะคะก็ไป outing กันต้องบอกว่าหลายคนนะส่วนตัวเหมือนกันเวลาไป outing เนี่ยโดยที่มีคนออกเงินให้เนี่ยนะคะเราก็มักจะนึกว่าเออการ outing เนี่ยจะไม่ทำให้เราเสียเงินเสียทองนะคะวันนี้ในฐานะ minimalist ก็เลยต้องมาพยายามจะเถียงทุกท่านว่าเฮ้ยมันไม่จริงการ outing เนี่ยเผลอๆแบบไม่ต่างจากการที่เราแบบไปเที่ยวเองเลยนะคะอาจจะประหยัดแค่ค่าข้าวบางส่วนนะคะประหยัดแค่เอ่อเหมือนกับว่าค่าเดินทางบางส่วนถ้าไปกับรถบริษัทเนาะแต่ว่าในกรณีอื่นๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่ extra ขึ้นมาแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเหมือนมานั่งตั้งสติกันตรงนี้ว่าเอ้ยเอาจริงๆแล้ว outing เนี่ยมันทำให้เราไม่ได้ประหยัดนะคะต้องพูดอย่างนี้เลยตามตรงเอาล่ะในรอบสัปดาห์นี้ก็คืออ่ะไป outing มานะคะแล้วก็ตอนแรกอะขี้เกียจไปมากไม่อยากไปเลยแล้วก็บอกเขาถามว่าวันไหนว่างมั่งวันไหนไม่ว่างมั่งนะคะคือสัปดาห์นี้จริงๆมันเป็นวันหยุดเนาะแต่เผอิญว่าวันเสาร์เนี่ยคือเหมือนกับมหาวิทยาลัยเขาเซตเวลาไว้ละเราก็ยังต้องมาสอนหนังสือนะคะทางที่ทำงานเขาเลยว่าเอางี้ละกันก็รับรู้ว่ามีอย่างเราเนี่ยต้องสอนหนังสือวันเสาร์เขาก็เลื่อนวัน outing นะให้เป็นอย่างวันแบบพฤหัสศุกร์อะไรอย่างงี้ไปเสียนะคะทำให้หลายๆคนก็แบบเออเขาก็ไปกันได้หมดนะรวมทั้งเราเราก็แบบอุตส่าห์เลื่อนวันนะเราก็เลยแบบจริงๆไม่อยากไปแต่ก็อ่ะไปก็ได้นะคะทีนี้พอเดินทางไปปุ๊บเนี่ยเขาก็มี choice นะมี option ให้เลือกว่าจะไปกับรถตู้นะคะที่เขาเช่ามาหรือว่าขับรถไปเองนะคะในการ outing เราก็เลยแบบแอบนึกในใจว่าแบบเฮ้ยจริงๆอ่ะพูดตรงๆนะทุกท่านการนั่งรถตู้ไปเนี่ยก็คือไปฟรีใช่ไหมแต่เราอ่ะเนื่องจากว่าเป็นคนที่เมารถง่ายเราก็เลยบอกอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวขับรถไปเดี๋ยวตามไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในรูทของเขาเนี่ยนะคะก็จะมีแบบว่าอ่ะไปกินกาแฟนะคะกินกาแฟเสร็จเดินทางไปทานอาหารทะเลนะคะก็แบบไปกินปูอลาสก้าไปอะไรเงี้ยคือดูดีมากฟินมากนะคะหลังจากนั้นก็เข้าที่พักนะคะซึ่งตามปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นวันปกติของชีวิตเราเนี่ยเราก็จะไม่ได้ plan ไปซื้อขนมขบเคี้ยวหรือว่าไปอะไรเยอะขนาดนั้นปรากฏว่าเออพอตามไปตามรูทของเขาเนี่ยเราก็เหมือนกับเขาบอกว่าที่ทำงานว่าเออให้ชวนเพื่อนมาได้นะให้เอาเพื่อนมาด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยมีใครว่างจะไปกับเราไหมนะคะคือแบบ กลัวเหงา ก็ปรากฏว่าก็มีเพื่อนมาด้วยนะคะทีนี้แหละพอเพื่อนมาปุ๊บนะคะการใช้จ่ายเงินในการ outing จากเดิมที่เราคิดว่าน่าจะประหยัดนะเพราะว่าที่พักก็มีอาหารบางส่วนนะเขาก็มีการแบบว่าจองมาให้มากินได้อะไรเงี้ยปรากฏว่าที่สุดแล้วทุกท่านเรากับเพื่อนเนี่ยมันจะมีช่วงว่างในระหว่าง outing คือมีการประชุมงานอะไรเงี้ยจริงนะคะแต่มันมีช่องว่างระหว่างวัยระหว่างวันเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือไปเที่ยวกันแล้วก็แบบปรากฏใช้จ่ายแหลกเลยนะคะคือต้องบอกว่าที่ท่องเที่ยวเนี่ยราคาค่าอาหารนะคะหรือราคาอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลทั้งราคาค่ากิจกรรมเนี่ยมันก็เหมือนกับเออคือช่วงนี้มันเป็นช่วงวันหยุดเนาะมันก็เป็นช่วงที่เขาจะต้องทำเงินอยู่แล้วนะคะปรากฏว่าสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดคือไม่ได้ตั้งใจเลยนะว่าเฮ้ยในรอบสัปดาห์นี้จะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมสุดท้ายมานั่งคำนวณทุกท่านโอ้โหแบบค่าน้ำมันนี่คือเติมไปหลายรอบมากนะคะคือช่วงเนี้ยเผอิญนะก่อนหน้านี้เอางี้แล้วกันเราก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนนะหรือว่าถ้าเดินทางเนี่ยมันก็จะมีค่าน้ำมันให้นะแต่การ outing นี่ไม่มีเราก็ไม่ได้แบบคิดอะไรมากปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ย ค่าน้ำมันจากเดิมนะคะเออในรอบหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปกติเราจะอยู่ที่เดือนหนึ่งเนี่ยไม่เกินแบบ พันห้าร้อย อะไรเงี้ยเพราะว่าเราเหมือนกับแทบจะไม่ได้เติมแล้วหลังๆนะหมายถึงเดือนนึงก็เติมสักครั้งนึงเนี่ยปรากฏว่าพอแค่ไป outing เนี่ยทุกท่านเติมแล้วเติมอีกเติมแล้วเติมอีกกลายว่าเหมือนกับต้นเดือนมันเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยเติมไปไม่ต่ำกว่า สามพัน เพราะว่าในระหว่างที่แบบเอาเอามาเที่ยวปุ๊บนะคะเที่ยวปุ๊บเขาบอกเอ้ยมันมีเวลาว่างเราออกไปตรงนู้นออกไปตรงนี้กันนะคะเฮ้ยมันมีคาเฟ่ต้องลองชิมนะคะสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือว่าโอ้โหการเข้าออกคาเฟ่ทุกท่านมันแบบเสียเงินเยอะมากเนาะเดี๋ยวแค่แบบกินกาแฟนะคะกินกาแฟกินช็อกโกแลตกินขนมอ่ะไปแล้วหนึ่งนะคะแล้วเผอิญเพื่อนเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่ามาเที่ยวเนี่ยต้องถ่ายรูปกับคาเฟ่เก๋ๆคือนางก็ไม่ทานกาแฟอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าอยากถ่ายรูปปรากฏสุดท้ายจริงๆมานั่งคำนวณเนาะไปนู่นไปนี่จุกจิกจุกจิกคือเสียเสียเงินเสียทองนะคะแต่ว่าอ่ะหลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยนานๆทีไปท่องเที่ยวแต่ส่วนตัวก็บอกเลยว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเรา outing เนี่ยนะนี่คือบทเรียนแบบเร็วๆเลยที่ได้คือว่าเออถ้าเกิดว่าเราอยากจะประหยัดเงินถ้าบริษัทเราเนี่ยให้ไปแค่ไหนเราก็อยู่แค่นั้นพอเรียกว่ามีความสุขอย่างพอเพียงนะคะส่วนตัวนี้เสียแบบว่าเงินไปกับเซเว่นนะคือแบบเกือบพันบาทไปซื้อนู่นซื้อนี่อ่ะเป็นก็ไม่ถึงกับเกือบพันประมาณสี่ร้อยกว่าบาทซื้อกันสองคนซื้อแหลกซื้อแหลกปรากฏว่าเหมือนกับคือกลัวที่พักมันค่อนข้างไกลไงว่ากลัวว่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกไม่สะดวกอะไรเงี้ยก็แบบรีบไปพอกองตุนพเนินซื้อปุ๊บเนี่ยสุดท้ายทุกท่านขนมก็กินไม่หมดหมดอายุด้วยนะอะไรเงี้ยเหมือนเดิมตามฟอร์มเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็น minimalist เนี่ยมันต้องรวมไปถึงทุก element นะคะรวมไปถึงการใช้จ่ายเงินและแม้กระทั่งการท่องเที่ยวเนี่ยเอาเข้าจริงถึงแม้มันจะมี pre-plan ให้เราเนาะอย่างเงี้ยที่ทำงานมี plan ให้เราว่าจะไปจุดนี้จุดนี้จุดนี้แต่อย่างไรก็ตามตัวเราเองอ่ะอันนี้เป็นบทเรียนเลยว่าจะต้องมี pre-plan ไม่งั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะบานปลายอย่างเช่นของเราเป็นต้นเนี่ยนะคะก็คือแบบ มีค่าเดินทางที่บางทีอ่ะเวลามันเว้นไว้ให้อย่างเงี้ยแล้วแบบไปกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยเราไปที่นี่กันเถอะเราไปที่นี่กันแต่ว่าเส้นทางที่เราไปอ่ะพอมันไม่ได้วางแผนเอาไว้เนี่ยกลายว่าแทนที่จะเหมือนไปรูทเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเก็บสามจุดกลายว่าเหมือนเราก็เอ้ยวันนี้เก็บตรงนี้นะคะอีกวันเก็บตรงจุดนึงมันก็เหมือนกับเปลืองมากขึ้นแต่ว่าถ้าเราคำนวณเส้นทางให้ดีทุกท่านพูดถึงค่าน้ำมันก่อนนะในวงเล็บมันจะแบบไม่เยอะเท่าที่แบบอย่างเราไปอ่ะยอมรับเลยว่าประการเนี้ยเป็นการผิดพลาดนะคะแล้วอย่างหนึ่งเวลาเราไปท่องเที่ยวอ่าอันนี้มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับทั้งแบบนอกเหนือจากเรื่อง outing เนาะบางจุดเนี่ยมันเป็นจุดท่องเที่ยวจริงๆทุกท่านเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ไปอ่ะมันไม่ได้เสียอะไรเลยหรือถ้าเราไปเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเนาะ see to be seen นะคะคือเหมือนเออได้ไปอะอีเวนต์เนี่ยเหมือนทุกคนต้องไปเช็คอินจุดเนี้ยเราก็ได้ไปละนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วความประทับใจหรือว่าความอะไรที่รู้สึกว่าโอ้โหแบบถ้าไม่ได้ไปมันจะเสียดายมากคือจริงๆมันมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเรานะเหมือนพอเราไปแล้วก็แบบบางทีเขาบอกเฮ้ยต้องมาต้องมาเจอต้องมากินนะคะพอมาจริงๆก็แบบเอ้ามีแค่นี้เหรอ <laughs> แล้วไงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะคะสรุปคำถามก็คือว่าเอ้ยทั้งทริปเนี่ยจริงๆไป outing แค่สองวันอะนะคะแต่ว่าเผอิญว่าเนื่องจากมันเป็นวันหยุดยาวแล้วก็มีเพื่อนมีฝูงอะไรเงี้ยมากันเนาะมันก็เลยเหมือนเป็นการที่แบบหยุดหยุดหยุดทำงานอ่ะหยุดหยุดทำงานมันก็จะมีในระหว่างวันที่แบบเราพยายามเจียดเวลาเนี่ยมานั่งทำงานทำการของเราอ่ะอย่างเช่นวันเสาร์เองก็แบบสอนหนังสืออะไรเงี้ยเนาะวันอาทิตย์วันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทำงานอ่ะอย่างวันนี้วันจันทร์เนี่ยเชื่อไหมทุกท่านจริงๆก็มันวันหยุดพูดตามตรงเลยนะเผอิญว่ามหาวิทยาลัยเขาแบบกะเกณฑ์แล้วว่าวันนี้มัน plan ไว้แล้วตั้งแต่แรกต้นเทอมอะว่ามันไม่ใช่วันหยุดเราก็เลยต้องทำงานนะก็เลยเหมือนกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนกับลูกครึ่งอะจะเที่ยวก็ไม่สุดนะคะจะทำงานก็ทำงานไม่ได้สุดสุดท้ายหนึ่งเสียตังค์มากขึ้นจาก plan เดิมของการแบบไป outing เองนะเหมือนกับเขา outing ปุ๊บเราไป outing เองนะคะถัดไปก็คือว่างานมันก็คือยังมีความกังวลก็เลยกลายเป็นเหมือนกับสัปดาห์ที่เราเหมือนจะจริงๆอยากจะได้พักนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้พักสักเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนี้แล้วเราคิดว่าหลายคนเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะคะดังนั้นคำแนะนำหนึ่งของเรานะเผอิญว่าส่วนตัวหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างที่บอกค่ะว่ามหาวิทยาลัยเขาเหมือน plan ไว้ตั้งแต่แรกว่ามันไม่ได้หยุดเนาะคือบางครั้งเนี่ยพอเรามาเที่ยวเรารู้เลยนะพอเอางานมาทำเนี่ยความ enjoy ทั้งหลายแหล่ในชีวิตมันกดระดับต่ำลงทันทีนะคะแล้วการ outing ของเราเนี่ยหลายที่หลายบริษัทเวลา outing นี่คือแบบ outing สุดๆไปเลยคือสนุกมากมีแต่กิจกรรมสัมพันธ์อะไรที่มันจะแบบสนุกสนานคืออย่างน้อยคือโอเคมันก็แลดูเหมือนจะเป็นงานเป็นการแล้วเนาะแต่กิจกรรมสัมพันธ์นี่คือเป็นอะไรที่สนุกของเราปรากฏไป outing ทุกท่าน ร้อนมาก เป็นโรงแรมที่เหมือนกับว่ามัน open space อะไรของเขาเยอะมาก open air ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น แล้วก็เลยไปนั่งประชุมกันในพื้นที่เปิดนะ แล้วปรากฏว่าคือแบบแดดลง โอ้โหเรียนจะเป็นลมนะคะ ก็ประชุมกันทั้งที่แบบนั่งร้อนๆกันอยู่งั้นอะสุดท้ายถามว่าการประชุมที่เรา outing อะมันได้งานไหม เอ้ยมันได้ แล้วทุกคนก็เหมือนอยู่ต่อทั้งที่แบบร้อนเนาะ แต่ว่าคือแทนที่จะไปแล้วมันเหนื่อยน้อยอะ <laughs> กลับเหนื่อยกว่าเดิม ก็คือลากยาวประชุมแล้วก็เหงื่อแตกกันพึบๆๆนะคะ ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่จองเหมือนกับห้องประชุมหรืออะไรให้มันเป็นกิจลักษณะ คือเราคิดว่าตอนแรกแต่ plan มันดีนะ เหมือนคนที่เขาจองเขาคิดว่าอ่ะคือถ้าเป็นห้องประชุมอ่ะมันก็จะเป็น feeling ว่าแบบเออมันก็ไม่ได้มา outing จริง มันก็เหมือนแบบโหทุกท่านมาทำงานอะไรเงี้ย แต่คือจุดประสงค์ว่ามันก็ต้องได้งานบางอย่างกลับไปอะนะ ปรากฏรอบนี้ก็เลยเหมือนกับนั่งแล้วก็แบบโอ้ยเหงื่อแตกแบบ <laughs> ร้อนนะคะ แล้วทุกคนก็สั่งน้ำสั่งน้ำสั่งน้ำมากินอะไรเงี้ย แล้วพอเหมือนกับจริงๆเวลาประชุมเนี่ยเขาก็กะให้แบบไม่เกิน สองสาม ชั่วโมงอะไรเงี้ย ปรากฏก็เหมือนกับลากยาวไปทั้งครึ่งบ่ายนะคะอ่ะสรุปรวมเลยกันละกันในวันนี้คือบทเรียนอาจจะแบบสั้นมาก แต่ว่าเราเชื่อว่าการหยุดยาวในหลายๆกรณีของหลายท่านนะคะหลายท่านแบบเป็นอย่างน้องหมีคือไม่ได้กะว่าจะใช้เงินเยอะ ปรากฏเสียเงินเสียทองแบบไปขับค่าแบบจุกจิกค่ากินนะคะต้องบอกอะค่ะว่าแบบที่ท่องเที่ยวอะค่ากินมันก็จะค่าอาหารอะไรเงี้ยมันจะแพงขึ้นมาอยู่แล้วนะคะรวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยคืออย่างบางที่มันก็แบบชาร์จเพิ่มขึ้นมีเหมือนกันนะคะถ้าเป็นช่วงวันหยุดก็จะแบบคิดราคาแบบเหมือนเสาร์อาทิตย์คิด rate นึงอะไรเงี้ยหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์คิด rate นึงวันธรรมดาคิด rate นึงคือถ้าชีวิตท่านนะมีอิสรภาพอะไรบางอย่างเช่นแบบเรื่องงานท่านท่านไม่ต้องเข้าตามแบบวันและเวลาแบบอย่างที่ส่วนตัวเราอะผู้จัดรายการเนี่ยต้องทำเนาะเราคิดว่าท่านนะเป็นไปได้ไปเที่ยววันธรรมดาดีกว่าคือมันจะมีความสุขคนน้อยรถไม่ติดนะคะคือแบบโหสัปดาห์นี้แบบที่เที่ยวหลายที่คือรถติดยาวมากแล้วมันก็ทำให้ท่านเหมือนกับเสียเวลาในชีวิตอะเอาว่ากันตรงๆแล้วแทนที่จะแบบได้ไปแบบเฮ้ยฉันอยากจะไปเที่ยวตรงนี้ได้ไปเลยกลายว่าอะต้องมาต่อคิวไปถึงที่ท่องเที่ยวรอคิวแล้วก็บางอันเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตาม plan เหมือนกับดูแล้วว่าเฮ้ยรอคิวนานงั้นเราแบบออกไปดีกว่ากลับไปดีกว่าแล้วก็ไปที่อื่นนะมันก็แบบจุกจิกจุกจิกเปลืองมากกว่าเดิมนะคะเหมือนสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรมากเลยเป็นเหมือนการท่องเที่ยวที่แบบรู้สึกว่าอุ้ยยังไม่ฟินนะแล้วก็มาเมาส์มาบ่น <laughs> ให้ทุกท่านฟังนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่อยู่กันจนจบรายการกับรายการ The Minimalist Diary ในวันนี้นะคะสัปดาห์หน้าเรามาพบเจอกับเรื่องอะไรนะเดี๋ยวก็มาเจอทุกท่านกันใหม่อีกครั้งในวันจันทร์สำหรับวันนี้สวัสดีมากๆค่ะ